ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์กำลังภายในจากไปผู้กันของอาจารย์กิมยงอย่างมังกรหยกมารบูรพาและพิษประจิม พรรคเหยียนสาขาหลักไฉวีประมุขสกุลไฉมาที่นี่มาเพื่อต่อรองกับผู้เชิญโสประมุขพรรคเหยียนว่าหากสกุลไฉเปิดศึกกับหอจือจินประมุขเหยียนจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน สกุลไฉเป็นเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์ก่อนอำนาจบารมีไม่ต้องพูดถึง ส่วนหอจือจินถึงแม้จะเข้ามาในยุทธภพไม่กี่ปีแต่ก็มีจอมยุทธมากฝีมืออยู่ไม่น้อยและอีกอย่างพรรคเหยียนก็เป็นแค่พรรคการค้าเท่านั้นประมุขเหยียนเองก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายไหนทั้งสิ้นก็นะถ้าแค่อยากค้าขายร่ำรวยเฉยๆแล้วก็มันก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรมากถ้าพรรคเหยียนไม่ส่งคนไปฆ่าคนของทางการหลายต่อหลายคนที่มาขัดขวางการค้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวประมุขพรรคเหยียนค่อยตัดสินใจแล้วกันมีเวลาให้ถึงวันที่8ของเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึงหากเลือกที่จะสนับสนุนสกุลไฉแล้วก็ขอให้ฆ่า1ใน8ยอดฝีมือของหอจือจินสักคนแล้วกันฆ่าก่อนที่จะถึงวันที่8ไม่งั้นจะถือว่าประมุขพรรคเหยียนเป็นศัตรูกับสกุลไฉและทางการพูดจบไฉวีประมุขสกุลไฉก็ขอตัวจากไปจากนั้นไม่นานก็มีพิราบสื่อสารถูกส่งมาที่สกุลเหยียนมาพร้อมข่าวประมุขน้อยและสตรีร่างอมตะ แต่สับมาทางฝั่งตานหมินพวกยอดฝีมือหอจือจิ้นที่เห็นแบบนั้นนี่งงกันหมดอะงงว่าคุณหนูเนี่ยเป็นอะไรทำไมถึงได้แต่งตัวแบบนี้ก็แค่อยากจะเล่นสนุกกับเอาเอ็งฮงน่ะไม่ไกลไม่ไกลที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งในเมืองแห่งนี้เอาเอ็งฮงเนี่ยเลือกที่นี่เป็นที่พักแล้วที่นี่เนี่ยก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแปลกหูแปลกตาเอาเอ็งฮงเพียบเลยก็เรียกว่าถึงแม้จะจองห้องพักไว้แต่ก็ไม่ได้พักแหละ ผ่านเวลามาตอนฟ้าสางของอีกวันร่างของประมุขน้อยพักเหยียนมาถึงที่สาขาหลักแน่แล้วว่าพอพ่อเห็นศพของลูกชายคนสนิทของท่านประมุขก็ลงมือสังหารคนที่นำศพมาเพียงแค่ชั่วพริบตาก็สังหารไปได้เกือบทั้งหมดเหลือก็แต่ซือชีหัวหน้าพรรคเหยียนสาขาย่อยทิ้งเอาไว้ชีวิตอยู่ก็เพื่อจะถามที่มาที่ไปว่าเกิดอะไรขึ้นซือชีเลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังพอฟังจบก็ได้เวลาตายเพียงแต่ว่าก่อนที่ซือชีจะถูกจัดการคนที่เขาให้ตามไปสะกดรอยอึ้งเอียซือกับเอาเอ็งฮงก็มาถึงที่นี่แล้วก็รายงานว่าสองคนนี้ตอนนั้นอยู่ที่ไหนพอประมุขพรรคเหยียนได้ยินแบบนั้นเลยไว้ชีวิตซือชีก่อนแล้วก็ให้ไปตามคนที่ฆ่าลูกชายของเขามาที่นี่ซะ แต่สำหรับทางฝั่งเอาเอียงฮงก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละก็เพราะว่านั่งซัดไพ่กับตาแก่อยู่คนนึงพอคนมันได้เล่นการพนันมันก็มานะเนาะถึงแม้จะชนะ3แพ้7ก็เถอะแต่เอาเอียงฮงเนี่ยก็ไม่ถอยอยู่แล้วส่วนเจ้าเว่ยคนของเอาเอียงฮงกับอึ้งเยซือเนี่ยก็รออยู่ในแถวนี้นี่แหละเพียงแต่ว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปมันจะเสียเวลาเดินทางนะสิเจ้าเว่ยเนี่ยก็เลยไปตามรองประมุขของเขาอึ้งเยซือเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อก็เลยกะจะตามไปเพียงแต่ว่าก็เหลือบไปเห็นใครบางคนเข้าใครบางคนที่กำลังเรียกเขาอยู่แล้วก่อนที่อึ้งเอียซือจะมาถึงประมุขพรรคเหยียนก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆนั่นก็คือลูกชายของเขาที่ตายมาได้4วันเพียงแต่ว่าในระหว่าง4วันที่เดินทางมาที่นี่สภาพศพของลูกชายก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับคนที่เพิ่งตายเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอิทธิพลมาจากสตรีคนนี้ที่ถูกเรียกว่าร่างอมตะเป็นแน่พอคิดได้แบบนั้นประมุขพรรคเหยียนเลยทดสอบอะไรบางอย่างกับนางส่วนอึ้งเอียซือที่เพิ่งมาถึงก็ถูกคนของพรรคเหยียนล้อมเอาไว้ ส่วนทางฝั่งเอาเอียงฮงเจ้าเว่ยมาตามเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลิกนะก่อนหน้านี้ชนะ3ใน10ใช่ไหมตอนนี้เหลือ1ใน9แล้วถึงขั้นเอาทองที่มีออกมาพนันด้วยแล้วเลยส่วนไอ้พวกพรรคเหยียนที่ล้อมอึ้งเอียซือเอาไว้นี่ก็ทำอะไรอึ้งเอียซือไม่ได้อยู่แล้วแต่อึ้งเอียซือเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายอะไรใครทั้งนั้นก็ใช้วิชาตัวเบาบุกเข้ามาจนถึงที่ด้านในนี้แหละแล้วคนแรกที่อึ้งเอียซือคุยด้วยเนี่ยก็คือแม่นางคนนั้นแล้วแม่นางคนนั้นพอเห็นอึ้งเอียซือก็ยิ้มออกมาเบาๆจากนั้นประมุขพรรคเหยียนก็เริ่มคุยกับอึ้งเอียซือว่าอึ้งเอียซือเป็นใครอะไรมาจากไหนแล้วช่วยชีวิตแม่นางคนนี้ได้ยังไงก็บอกแค่ชื่อว่าชื่ออึ้งเอียซือนี่แหละส่วนที่มาที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกแล้วก็เล่าเรื่องที่เขาช่วยชีวิตแม่นางคนนี้ได้ยังไงให้ฟังพอฟังจบประมุขพรรคเหยียนก็ถามว่ามีอีกไหมไอ้ยาลูกกรหยินก้าวโคจรนั่นน่ะอึ้งเอียซือไม่ได้ตอบคำถามนี้พอเป็นแบบนั้นประมุขพรรคเหยียนเลยถามต่อว่าเขาอยากจะช่วยแม่นางคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ว่าจะโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมแม่นางคนนี้ก็มีความแค้นกับเขาเอาจริงอึ้งเอียซือก็ด้วยอึ้งเอียซือก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจเรื่องนั้นไม่ว่าจะอีก10 ปีหรือว่า100 ปีคนก็ต้องตายอยู่ดีแล้วขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชายของประมุขพรรคเหยียนประมุขพรรคเหยียนอึ้งกับสิ่งที่อึ้งเอียซือพูดออกมาแล้วเพียงแค่เขาส่งสัญญาณยอดฝีมือของเขาก็พุ่งเข้ามาใหม่จัดการอึ้งเอียซือแต่ก็ทำอะไรอึ้งเอียซือไม่ได้แต่ถึงงั้นอึ้งเอียซือไม่ได้อยากลงมือสังหารคนพวกนี้รวมถึงเหยียบมดปลวกที่ผ่านทางมาด้วยพอแม่นางคนนี้เห็นการกระทำของอึ้งเอียซือเลยขอให้เขาพานางไปด้วยแต่อึ้งเอียซือก็ยังคงตอบว่าเขาพานางไปด้วยไม่ได้ฉะนั้นเหตุใดยังกลับมาอีกเอาเอ็งฮงสหายของข้าบอกว่าควรพบกันเสียหน่อย เฮ้ยขอโทษทีนะที่ต้องขัดจังหวะเมื่อกี้ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลเมื่อคนตายไปแล้วใส่ใจไปก็ไม่มีประโยชน์ท่านคิดได้เช่นนั้นก็ดีเพราะข้าเคยสาบานไว้แล้วว่าข้าจะไม่ฆ่าใครอีกเหตุการณ์ตอนนั้นข้าจำใจจริงๆเจ้ากับนางไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างนั้นหรอข้าแค่พบนางโดยบังเอิญไม่ได้รู้จักซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเคยเจอกันเพียง3 ครั้งถ้างั้นเรามาเปลี่ยนวิธีการพูดกันดีไหมถ้าเจ้าอยากให้นางอยู่เจ้าควรจะไปฆ่าสายของเจ้าเอาอิงฮงซะเหตุใดข้าต้องเลือกด้วยก็ที่นี่ไม่มีใครหยุดเจ้าได้แล้วเจ้าก็ไม่ยอมพานางไปอีกเมื่อคู่ข้าใช้ผงสามที่วาสลายวิญญาณกับนางไปอีกไม่กี่ชั่วยางนางจะจำคนที่นางเคยรู้จักไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครส่วนวันมะรืนนางก็จะวิญญาณสลายเพียงแต่ว่าพรุ่งนี้ก่อนรุ่งสางหากเจ้านำหัวของสายเจ้ามาให้ข้าข้าจะถอนพิษให้นางแล้วปล่อยนางไปเรื่องที่แล้วมาก็ถือว่าแล้วกันไปไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกท่านไปเถอะไปแล้วอย่ากลับมาอีกเด็ดขาดพรุ่งนี้ตอนฟ้าสางข้าลืมคนในชาตินี้ไปเสียได้ก็ดีวิญญาณสลายยิ่งดีบนโลกนี้มีเรื่องอะไรต้องให้ข้าช่วยทำหรือไม่มีเรื่องเดียวอย่าเชื่อคำพูดของเขาหรอกข้าพี่น้องของท่านเลยอยู่บนโลกนี้ให้ดีๆยิ่งนานยิ่งดีคำพูดนี้เคยมีคนพูดกับข้าเหมือนกันไม่มีผิดท่านไปเถอะลากันตรงนี้แหละเจ้าชื่ออะไรเฟิงเหิงคือชื่อของข้า แต่สลับมาทางฝั่งเอาเอียงฮงเหลือทองก้อนสุดท้ายแล้วตอนนี้นะเจ้าเว่ยนี่ก็บอกให้เลิกเล่นเถอะเล่นไปก็เจอไอ้แก่สารเลวนี่โกงอยู่ดีโดนพูดดูถูกแบบนี้ยอมได้ที่ไหนล่ะแต่ที่ไม่ยอมกว่าคือเอาเอียงฮงนี่แหละมาสู้หมดหน้าตักเลยโดนเสียทองก้อนสุดท้ายให้แก่คนนี้จนได้แต่ถึงอย่างนั้นเอาเอียงฮงเนี่ยก็ยังไม่เลิกนะข่าวนี้จะเรียกว่าหมดตัวจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เสียม้าสายพันธุ์ดี3ตัวไปด้วยขอบคุณเจ้ามากเจ้าหนูเอาเอียงวันนี้ข้าสนุกมากไว้เจอกันใหม่แล้วกัน ก็ถอนหายใจเดินหาหลังจะกลับไปนี่แหละเอาเอียงฮงอะเพียงแต่ว่าตาแก่คนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหนูเอาเอียงเนี่ยไปได้แต่เจ้าที่ดูถูกข้าเมื่อกี้เจ้าต้องก้มหัวขอโทษข้าก่อนข้าถึงจะยอมให้ไปไม่ได้เขาเป็นคนของข้าถ้าเขาขอโทษก็คือข้าขอโทษก็ใช่ไงก็แค่ขอโทษมาไงพอพูดจากวนๆแบบนั้นเจ้าเว่ยก็หมดความอดทนแล้วก็พุ่งไปใหม่จะซัดแล้วก็เอาทองคืนมาให้ได้เพียงแต่ว่าตาแก่นี่ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ลงมือหนักอะไรด้วยนะแค่จับบิดไปบิดมาให้มาอยู่ในท่าก้มหัวขอโทษเท่านั้นแหละแล้วพอเจ้าเว่ยสู้ไม่ได้เอาอิงหงก็ต้องลงมือด้วยตัวเองเพียงแต่ว่าตาแก่คนนี้กลับใช้แค่มือเดียวสู้ซะงั้นแล้วก็ทำให้เอาอิงหงต้องก้มหัวคำนับได้ด้วยอึ้งไปดีเอาอิงหงอะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่เขาอุดขาวนี้จัดว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยแต่เบอร์หนึ่งที่นั่นกลับมาเสียท่าง่ายๆที่นี่เอาอิงหงเนี่ยก็เลยถามตาแก่คนนี้ว่าเป็นใครอะไรมาจากไหนเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในยุทธภพแห่งนี้ใช่ไหมโอ้ยไม่ต้องไปถึงอันดับหนึ่งของยุทธภพหรอกก็แค่ตาแก่ติดการพนันธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วฝีมือก็ยังห่างไกลกับคำว่าอันดับหนึ่งพอได้ยินแบบนั้นเอาอิงหงก็เลยถามต่อว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นใครและร้ายกาจขนาดไหนก็ไม่รู้หรอกว่าร้ายกาจอะไรขนาดไหนเพียงแต่ว่าในสมัยที่เขาหนุ่มๆมียอดฝีมือสองคนที่ไร้ซึ่งคู่ปรับเพียงแต่ว่าน่าเสียดายคนหนึ่งไปเป็นทหารช่วยชาติส่วนอีกคนก็เผลอพลั้งมือฆ่าคนดีสิงกระบี่ออกจากยุทธภพพูดจบตาแก่คนนี้ก็เดินกลับเข้ามาในภัตตาคารแล้วก็เป็นจังหวะที่อึ้งเอียซือเดินสวนมาพอดีอึ้งเอียซือเนี่ยกำลังตามหาเอาเยงฮงอยู่ก็เลยถามตาแก่คนนี้ว่าพอจะเห็นสหายของเขาบ้างไหมพอตาแก่คนนี้บอกทางปุ๊บอึ้งเอียซือก็เลยรีบมาหาเอาเยงฮง แต่สลับมาทางฝั่งประมุขพรรคเหยียนประมุขพรรคเหยียนบอกให้ซือชีไม่ต้องกลับไปที่สาขาย่อยแล้วต่อไปนี้ก็ให้รับใช้ข้างกายเขาเขาจะดูแลซือชีราวกับลูกของเขาที่เสียไป ส่วนทางฝั่งอึ้งเอียซือกับเอาเยงฮงก็นั่งเครียดกินเหล้าปรับความในใจอยู่นี่แหละอึ้งเอียซือเนี่ยก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาไปเจอมาให้ฟังเลยนะแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องเลือกมันยากมากก็ไม่เข้าใจแล้วก็โมโหใส่นี่แหละเอาเอียงฮงอะโอ้ยเรื่องแค่นี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากขนาดนั้นหรอกถ้าอยากรักษาไว้ทั้งสองอย่างก็รักษาไว้สิมันก็ง่ายๆแค่นี้เองไอ้เข้าใจนี่ก็เข้าใจอยู่หรอกเพียงแต่ว่าเอาเอียงฮงไปโกรธไปอะไรมาหรอก็เล่าเรื่องที่แพ้พนันให้ฟังแต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องต่อสู้ที่วรยุทธ์สู้ไม่ได้ให้ฟังนะแค่แพ้พนันเพราะถูกโกงนี่ก็เจ็บใจพออยู่แล้วพออึ้งเอียซือได้ยินแบบนั้นนี่ก็รีบไปเลยรีบกลับไปที่ภัตตาคารที่เดิมก็นับเป็นพี่นับเป็นน้องนับเป็นสหายกันแล้วเขาจะเอาแต่คิดถึงแต่ตัวเองไม่ได้ เฮ้ยพอคิดถึงพี่ถึงน้องถึงสหายก็ลืมคิดอยู่อย่างหนึ่งนะสิว่าจะเอาอะไรมาพนันกับตาเฒ่าคนนี้ดีเอาเป็นคุยหยกโบราณชิ้นนี้ได้ไหมส่วนฝั่งเอาเอียงฮงกลุ่มตาลหมิ่นก็ตามมาจนทันเจ้าบัวเห็นแบบนั้นก็กะจะสู้เพียงแต่ว่าคนที่ลงมือสังหารเพื่อนของเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนคุณหนุ่มเขาไม่ได้คิดจะมาสู้ด้วยแค่พูดคุยเท่านั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณหนุ่มเขาพูดคุยกับเอาเอียงฮงเสร็จเขาจะให้โอกาสเจ้าเว่ยล้างแค้นให้เพื่อนของเขาก็แล้วกันก็ไม่ได้มาหาเอาเอียงฮงตัวเปล่าหรอกตาลหมิ่นนะขนเอาหงอาหารมาให้ด้วยเลยชุดใหญ่มีจุดเทียนแดงด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เอาเอียงฮงเนี่ยจำตาลหมิ่นไม่ได้ก็เล่นซะแต่งตัวแปลกหูแปลกตาจากที่เคยเจอเนาะก็ต้องใช้เวลานึกกันอยู่พักนึงแหละตกลงนี้มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเฮ้ยข้าก็ไม่อยากให้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอกเพียงแต่ว่าคุณหนูของข้า ชอบคุณชายเอาเอียงหรือว่ารองประมุขของเจ้าเข้าแล้วนะสิก็เป็นจริงอย่างที่ว่านั่นแหละก็ชวนกินดื่มสุราอย่างดีไอเรื่องวางยาพิษในอาหารเนี่ยเอาเอียงฮงเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากรู้ก่อนเนี่ยก็คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละจริงๆตานหมิ่นเนี่ยก็เป็นคนตรงๆไม่ได้ลีลาอะไรอ้อมค้อมอยู่แล้วก็บอกไปนี่แหละว่าชอบเอาเอียงฮงอยากจะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเอาเอียงฮงไปตลอดชีวิตจะไปอยู่ที่เขาอูฐขาวแคว้นเหลี่ยวก็ได้นะไม่ติดติดสี่คนที่ติดเดียวคือเอาเอียงฮงอยู่ๆจะมาตัดสินใจคนเดียวได้ไงถ้าจะเป็นเพื่อนเนี่ยก็ว่าไปอย่างแต่วันนี้จะมาแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยเหรอก็กินก็คุยก็ดื่มกันไปเรื่อยนี่แหละ ส่วนทางฝั่งอึ้งเยซือได้ทองมาเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่2ก้อนที่เหลือก็กะจะเลิกแล้วก็เอาทองไปคืนให้สหายเอาเอียงแล้วแต่ว่าตาเฒ่าเนี่ยไม่ยอมนะสิชวนเล่นต่อเล่นต่อด้วยทอง2ก้อนที่เหลือนี่แหละเอาเข้าจริงอึ้งเยซือเนี่ยก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่ก็ถูกคะยั้นคะยอให้เล่นจนได้แต่ว่าจะเล่นเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะถ้าเขาแพ้เนี่ยตาเฒ่าเนี่ยก็เอาทองไปได้หมดเลยแต่ถ้าเขาชนะแล้วก็ไอ้ทอง2ก้อนที่อยู่กับตาเฒ่าก็ถือว่ายกให้กับตาเฒ่าแต่ว่าตาเฒ่าจะต้องเอาทอง10ก้อนนี้ไปคืนให้กับเอาเอียงฮงด้วยตัวเองแล้วก็ต้องขอโทษด้วยได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องแค่นี้นะพอตกลงกันเสร็จสับเกมพนันครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้นแค่ได้ยินเสียงลูกเต๋ากลิ้งกลิ้งอยู่ในถ้วยตาเฒ่าเนี่ยก็รู้แล้วแล้วพอรู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ตัวเองแทงไว้ก็เคาะโต๊ะใช้ลมปราณเปลี่ยนซะเลยแล้วคิดว่าตาเฒ่าทำอะไรแบบนี้คนเดียวได้ที่ไหนล่ะอึ้งเยซือของเราเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะเศร้าเพราะเสียทองก่อนหรือว่าอึ้งก่อนดีเลยส่วนของฝั่งเอาเอียงฮงกับตาลหมินพอกินกันไปดื่มกันไปคุยกันไปพักหนึ่งแล้วเนี่ยออกฤทธิ์ยาที่ใส่อยู่ในอาหารเนี่ยออกฤทธิ์ขึ้นมาแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเอาเอียงฮงเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่หวั่นนะจะหวั่นก็ตรงที่ตาลหมินมาซบนี่แหละเอาจริงตาลหมินเนี่ยก็โดนพิษเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าอาหารเนี่ยมียาพิษด้วยแต่ว่าอยู่แบบนี้ก็ฟินดีเพียงแต่ว่าเอาเอียงฮงเนี่ยไม่ฟินด้วยนะสิก็ผลักออกพยายามผลักออกแล้วไม่ว่าตาลหมินจะพยายามมาซบโนเนียเท่าไหร่เอาเอียงฮงเนี่ยก็ผลักออกเหมือนเดิมก็ได้ในเมื่อท่านไม่ยอมเป็นของข้าก็จงตายซะแน่แหละว่าถึงแม้ตาลหมินจะมีอาวุธแต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเอาเอียงฮงอยู่แล้วแต่ว่าเสียงของตกแตกอะไรพวกนี้มันก็เรียกคนที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาข้างในด้วยนะสิแล้วคนพวกนี้ก็ไม่ได้คิดจะออมมือกับเอาเอียงฮงด้วยส่วนเจ้าเหวยที่อยู่ข้างนอกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของยอดยศแห่งหอจือจินมีที่ตกอยู่ถูกหยิบขึ้นมาแล้วก็ถูกแทงเข้าจุดตายเจ้าเหวยอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าเพียงแต่ว่าไม่นานเขาก็ได้คำตอบจากคนที่ถูกแทงถามคนที่แทงคนที่แทงพวกเดียวกันชื่อว่าผู้หยวนพอเป็นสหายกันมานานมันเลยบอกความจริงให้ก่อนตายว่าแท้จริงแล้วมันถูกประมุขพรรคเหยียนซื้อตัวไปนานแล้วส่วนอาหารของคุณหนูมือนี้ก็เป็นฝีมือของมันเองมันก็จะจับคุณหนูและพาคุณหนูไปที่สกุลไฉตามที่ได้รับคำสั่งมาส่วนพวกของเอาเฮงที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็แค่ต้องฆ่าปิดปากเท่านั้นและอีกอย่างนอกจากคำสั่งให้จับคุณหนูไปให้สกุลไฉแล้วอีกคำสั่งหนึ่งจากประมุขพรรคเหยียนก็คือให้กำจัดยอดฝีมือของหอจือจินคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่าโทษกันล่ะพอพูดจบยอดฝีมือสกุลไฉสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นพอเจ้าเหวยคิดจะเข้าไปสมทบกับคุณชายของเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วมาเลยทำให้คนสกุลไฉเข้ามาด้านในโดยง่ายแล้วก็ใช้โอกาสตอนที่ยอดฝีมือหอจือจินเล่นงานเอายิ่งฮงพาตัวตาลหมิ่นไป พอยอดฝีมือของหอจีจินเห็นแบบนั้นเลยรีบตามไปช่วยคุณหนูของพวกเขาผู้หยวนคนทรยศรีบบอกแผนการทุกอย่างให้กับคนสกุลไฉคนหนึ่งแล้วตอนนี้เขายังต้องเล่นละครต่อยังไงฝากจัดการเอาอิงฮงที่อยู่ด้านในให้ทีเอาเข้าจริงๆตอนนี้เอาอิงฮงก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สู้ใครได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าก่อนที่คนสกุลไฉจะลงมือเสียงเสียงหนึ่งก็บอกให้หยุดก่อนหยุดเพราะเด็กหนุ่มที่ชื่อเอาอิงฮงคือสหายของเขาไฉหยงผู้อาวุโสสกุลไฉ ส่วนทางฝั่งเจ้าเหวยที่อยู่ที่ด้านนอกอาการของเขาก็สาหัสไม่แพ้กันเพียงแต่ว่าก่อนที่ยอดฝีมือหอจือจินจะสิ้นลมเขาได้ถามเจ้าเหวยว่าพวกของเจ้าเหวยไม่ได้ฆ่าพี่น้องของพวกเขาจริงๆใช่ไหมเจ้าเหวยตอบยอดฝีมือคนนั้นไปว่าใช่พอยอดฝีมือคนนี้ได้ยินเลยพูดออกมาเบาๆว่าขอโทษขอโทษที่เขาลงมือฆ่าพี่น้องของเจ้าเหวยพูดจบยอดฝีมือคนนี้ก็สิ้นใจไป เวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งอึ้งเยซืออึ้งเยซือก็จะมาหาเฟิงหึงที่พักเหยียนเพียงแต่ว่าก่อนที่เขาจะเจอกับนางประมุขพักเหยียนก็ชวนคุยแล้วก็ต่อรองด้วยจริงๆก็ไม่ใช่คำต่อรองหรอกเหมือนคำเชิญชวนที่หวานหอมแต่แฝงไปด้วยยาพิษมากกว่าปากนี้ก็ทำเป็นบอกว่าปลงแล้วก็ตัดใจจากเรื่องลูกชายไปแล้วแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปที่เมืองเจียงโจวส่วนอาการของเฟิงเหิงเนี่ยต้องใช้เวลา3วันรักษาถึงจะหายประมุขพักเหยียนเลยคิดจะพานางไปด้วยแล้วก็อยากให้อึ้งเยซือเนี่ยคอยตามไปด้วยพอได้ยินแบบนั้นอึ้งเยซือเลยถามประมุขพักเหยียนกลับไปว่าทำไมประมุขพักเหยียนถึงดีกับเขาขนาดนี้แล้วเขาจะต้องตอบแทนประมุขพักเหยียนยังไง ตัดสลับมาทางฝั่งเอาเอียงฮงผู้อาวุโสไฉมาดูอาการให้กับเขาพอดูอาการเสร็จก็ออกไปที่ด้านนอกไปดูเจ้าเวยแล้วก็ลากเจ้าเวยเข้ามาที่ด้านในเพื่อรักษาให้ส่วนอึ้งเยซือเข้ามาหาเฟิงหึงที่ในห้องประมุขพักเหยียนใช้ธูปชนิดหนึ่งประคองสติเฟิงหึงเอาไว้ไม่ให้พิษสลายวิญญาณกำเริบพออึ้งเยซือเข้ามาเห็นธูปใกล้หมดเลยจุดอันใหม่ให้ ทำไมท่านกลับมาอีกข้ากลัวต่อไปเจ้าจะจำข้าไม่ได้ท่านไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีใช่ไหมไม่ได้ทำข้าไม่มีทางฆ่าสหายข้าดีแล้วดีมากๆเลยด้วยเราท่านจะไปแล้วหรออ๋อข้าไม่รีบยืนคุยกับเจ้าอีกหน่อยก็ไม่เป็นไร พอเฟิงเหิงได้ยินแบบนั้นเลยเริ่มชวนอึ้งเยซือคุยด้วยอึ้งเยซือเองก็เพิ่งได้รู้ว่าเฟิงเหิงเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมากนอกจากเดินทางไปทั่วกับท่านพ่อแล้วนางยังชอบอ่านตำราอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าก็ยังมีอย่างหนึ่งที่เฟิงเหิงยังค้างคาใจอยู่ก็คือคำพูดที่นางพูดกับอึ้งเยซือเมื่อวานคำพูดที่บอกว่าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปดีๆยิ่งนานยิ่งดีแล้วอึ้งเยซือก็บอกว่าเมื่อนานมาแล้วเคยมีคนพูดเช่นนี้กับเขาพูดประโยคเดียวกันเหมือนกันไม่มีผิดเฟิงเหิงอยากรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครหรอ มันเป็นเรื่องราวที่นานมากๆมาแล้ว5 ขวบตอนที่เขาจำความได้เขาก็เริ่มหลบหนี7 ขวบพ่อแม่ก็ตาย8 ขวบครอบครัวที่คอยช่วยเหลือก็ตายเช่นกันครอบครัวนั้นมีบุตรสาวอยู่คนหนึ่งอายุไล่เลียบเขาพอ9 ขวบเขากับนางถึงได้รู้ถึงสาเหตุที่เขากับนางถูกตามล่าว่าเมื่อ5 ปีก่อนหรือว่าตอนที่เขาอายุ4 ขวบสกุลอึ้งที่รับราชการมารุ่นต่อรุ่นรับไม่ได้ที่กษัตริย์ในตอนนั้นสั่งประหารขุนนางอย่างงักฮุยปู่เขาเลยเป็นผู้นำเหล่าขุนนางยื่นฎีกาถวายกษัตริย์ในตอนนั้นอีกครั้งการกระทำของปู่เขาทำให้ฝ่าบาทไม่พอพระทัยเหล่าขุนนางที่ยศต่ำถูกสั่งประหารทั้งหมดส่วนคนที่พอมีความดีความชอบอยู่บ้างก็ถูกยึดทรัพย์และให้เนรเทศไปหมื่นลี้เพียงแต่ว่านั้นก็เป็นเพียงคำโป้ปดเพราะสุดท้ายตระกูลขุนนางเหล่านั้นก็ถูกสั่งให้ตายอย่างลับๆอยู่ดีตระกูลของแม่นางน้อยคนนั้นเองก็เช่นกัน พอข้าอายุ10 ขวบข้าถึงได้รู้ว่าร่างกายของนางตอนนี้อ่อนแอมากข้าจึงพานางขึ้นเขาไปขอความช่วยเหลือจากยอดคนที่เขาคุนลุนถึงแม้จะถูกผู้คนยกย่องว่าเป็นยอดคนแต่ยอดคนผู้นั้นก็ไม่สามารถช่วยนางได้มีเพียงตัวนางเท่านั้นที่จะสามารถช่วยตัวเองได้ด้วยการฝึกเคล็ดวิชาจุติและอาจจะต้องใช้เวลากว่า20 ปีแต่ถ้าหากได้ยาบำรุงกินเพิ่มระหว่างนั้นระยะเวลาที่นางจะหายดีก็อาจจะสั้นลงข้าเลยตัดสินใจศึกษาตำราและใช้ตัวเองลองยาให้นางปีแรกข้าศึกษาและลองยาไปมากมายจนนางคิดชื่อใหม่ข้าว่าเอียซือที่แปลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านหยูกยาหลังจากปีแรกที่ข้าลองยาจนเกือบตายหลายครั้งปีที่2ก็ดีขึ้นหน่อยปีที่4ข้ากับนางเริ่มสื่อใจถึงกันราวกับเป็นผลไม้2ลูกบนเถาวัลย์เดียวกันเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่ต่างจากการดูว่าใครจะกินสารอาหารของอีกฝ่ายหมดก่อนปีที่5นางเริ่มงดงามขึ้นเรื่อยๆปีที่6นางเริ่มทนดูข้าที่ใกล้ตายไม่ได้โดยการที่นางมีพรสวรรค์เรื่องการฝึกยุทธปีที่7นางก็สำเร็จเคล็ดวิชาจุติไป 8-10 ส่วนแล้วปีที่8นางก็ใช้วิชาที่นางฝึกมาถ่ายทอดมันทั้งหมดให้กับข้าที่ใกล้ตายปีที่9นางบอกให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปดีๆยิ่งอยู่นานยิ่งดีท่านพอเถอะท่านอย่าพูดอีกเลยขืนพูดต่อไปท่านจะเสียใจไปมากกว่านี้ข้าไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครมาก่อนขืนไม่พูดข้าจะลืมได้ท่านไม่ลืมหรอกเพียงแต่อยากแกล้งลืมเท่านั้นเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสั้นมากไม่สู้พูดแต่เรื่องมีความสุขดีกว่าไหม อึ้งซือยิ้มให้กับเฟิงเหิงแล้วก็หันหลังออกจากห้องปิดประตูผ่านไปราวครึ่งชั่วยามอึ้งเยซือก็เปิดประตูเข้ามาใหม่มาพูดเรื่องที่ประมุขพรรคเหยียนจะเดินทางไปที่เมืองเจียงโจวแล้วก็จะพาเฟิงเหิงไปด้วยเขาเองก็จะเดินทางไปด้วยเหมือนกันถ้าตอนไหนเฟิงเหิงสะดวกแล้วก็เขาจะขอคุยกับเฟิงเหิงอีกได้ไหม ได้อยู่แล้วถ้างั้นวันนี้ก็พักผ่อนเถอะข้าดับเทียนให้นะ จากนั้นอึ้งเยซือก็ไปหาประมุขพรรคเหยียนแล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรที่เขาสามารถตอบแทนประมุขพรรคเหยียนได้หรือเปล่าประมุขพรรคเหยียนเนี่ยก็มีเรื่องนึงที่อยากให้อึ้งเยซือช่วยนั่นก็คืออยากให้อึ้งเยซือช่วยให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้งพออึ้งเยซือได้ยินแบบนั้นเลยไปตรวจสอบอาการของประมุขพรรคเหยียนดูพอตรวจสอบเสร็จก็บอกกับประมุขพรรคเหยียนไปว่าสายไปแล้วเพราะถ้าหากจะให้กลับมาเดินได้ใหม่อีกครั้งประมุขพรรคเหยียนจะไม่สามารถฝึกยุทธได้อีกและการรักษาก็จะเจ็บปวดทรมานคือทุก3วันจะต้องจัดกระดูก1ครั้งและหลังจากจัดเสร็จจะต้องกินยาหยินก้าวโคจรด้วยถึงแม้ยานี้จะมีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อแต่ก็มีพิษร้ายแรงเช่นกันขอเพียงได้กลับมาเดินได้อย่างคนปกติไม่ว่าอะไรประมุขพรรคเหยียนก็ยอมทั้งนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาขอยาหยินก้าวโคจรนั้นก่อนได้หรือเปล่าอึ้งเยซือเนี่ยก็ไม่ได้ลังเลหรือว่าระแวงใจอะไรที่จะให้ไปหรอกเขาเลยให้ไปก่อน1เม็ดจากนั้นเขาจูงม้ากลับไปหาเอาเอี้ยงฮงสายของเขาส่วนเอาเอี้ยงฮงหนึ่งก็ถูกรักษาแล้วก็ได้สติฟื้นกลับมาแล้วผู้อาวุโสชัยนี่ก็เล่าเรื่องที่มาที่ไปทั้งหมดให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่และตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยากยุ่งหรือว่าข้องเกี่ยวอะไรกับสกุลชัยอีกแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออะไรบางอย่างที่คาใจอยู่คาใจเกี่ยวกับเพื่อนของเอาเอี้ยงฮงอย่างอึ้งเยซือนี่แหละว่าแท้จริงแล้วเป็นใครอะไรยังไงกันแน่ทำไมวรยุทธ์ถึงได้สูงขนาดนั้นพอเอาเอี้ยงฮงได้ยินแบบนั้นนี่ก็อึ้งไปเลยนะสิว่าคนอย่างพี่อึ้งเนี่ยน่าจะสุดยอดขนาดนั้นจำเรื่องยอดยุทธ2คนที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่าดีไม่ดีสหายอึ้งของเจ้าเนี่ยอาจจะเป็นศิษย์ของคนใดคนหนึ่งในนั้นก็ได้นะ ส่วนที่ด้านนอกทางฝั่งเจ้าเว่ยก่อนหน้านี้พอเอาเอียงฮงเพิ่งฟื้นขึ้นมาเขาก็ออกไปเอาน้ำกะจะเอามาให้เอาเอียงฮงล้างหน้าเพียงแต่ว่าพอไปเอาน้ำเสร็จแล้วกลับมาไอ้ยอดยุทธสี่คนของหอจีจินมันก็กลับมาที่นี่กลับมาเพราะตามไปช่วยคุณหนูไม่ทันก็เลยกะจะมาเอาเรื่องกับเจ้าเว่ยเจ้าเว่ยเนี่ยก็เล่าแล้วก็บอกความจริงทุกอย่างให้ฟังแล้วคิดว่าคนที่อยู่กันมานานจะเชื่อไหมล่ะว่าในกลุ่มมีคนหักหลังนะโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้แหละทั้งพูดทั้งด่าเจ้าเว่ยว่าเจ้าเว่ยโกหกสุดท้ายนี่ถึงขั้นลงมือเลยนะก็สู้ไม่ได้หรอกเจ้าเว่ยอะเอาเอียงฮงที่อยู่ด้านในที่ได้ยินเสียงต่อสู้ก็เลยต้องออกมาช่วยเอาไว้แล้วก็ทั้งบอกทั้งอธิบายไปอีกครั้งว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นก็ใช้พวกสกุลไฉที่ปรากฏตัวขึ้นมานี่แหละเป็นข้ออ้างอย่างดีเลยในการโยนความผิดไปให้แค่นั้นเนี่ยยังไม่พอนะยังพูดจาล่วงเกินดูถูกผู้อาวุโสสกุลไฉอีกเอาจริงก็ไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะกันอะไรของไอ้พวกนี้หรอกแต่พอโดนพูดจาดูถูกล่วงเกินอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องตบปากสั่งสอนซะหน่อยแล้วแหละแต่ก็แค่3ทีพอเดี๋ยวจะหาว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กเพราะฉะนั้นก็ไปซะรีบตามไปช่วยคุณหนูของพวกเจ้าซะ ผ่านเวลามาช่วยยามกว่าๆอึ้งเยซือกลับมาถึงแล้วเพียงแต่ว่านอกจากเอาเอียงฮงกับเจ้าเหวยที่รอเขาอยู่เนี่ยผู้โซชัยเนี่ยก็รอเขาอยู่ด้วยรอเพื่อที่จะคลายความสงสัยนี้แหละว่าแท้จริงแล้วอึ้งเยซือเนี่ยเก่งขนาดไหนก็เลยท้าอึ้งเยซือประลองด้วยก็ไม่ใช่คนที่จะรับคำท้าหรือว่าทะเลาะกับใครไม่มีเหตุผลนะเนาะและเหตุผลแค่นี้เนี่ยก็ไม่สู้ด้วยหรอกสามคนนี้ก็เลยบอกลาผู้โซชัยแล้วก็ขี่ม้าจากไป ส่วนตันหมินที่ถูกพวกสกุลไฉพาตัวมาจริงๆพวกนี้ก็อยากจะเดินทางไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุดเพียงแต่ว่าตานหมินเนี่ยก็บอกว่านางเนี่ยไม่ไหวแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยก็ขอให้นางเปลี่ยนชุดล้างหน้าหน่อยได้ไหมที่ด้านหน้าเนี่ยมีเมืองเล็กๆชื่อว่าเผิงเจ๋อไปไว้พักที่นั้นหาชุดเปลี่ยนก่อนแล้วกันพวกสกุลไฉเนี่ยก็ยอมให้ตามนั้นแล้วก็ทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินทาง ส่วนขบวนพักเหยียนที่จะเดินทางไปที่เมืองเจียงโจวระหว่างเดินทางเฟิงเหิงก็ถามประมุขพักเหยียนว่าคิดจะทำอะไรกับอึ้งเยซือกันแน่ก็นะคนที่วรยุทธ์ไร้กาจแต่จิตใจใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายๆนี่นา เวลาไล่เรียกกันทางฝั่งเอาเอียงฮงอึ้งเยซือแล้วก็เจ้าเว่ยอึ้งเยซือเลยก็เล่าเรื่องราวของเฟิงเหิงให้ทั้งคู่ฟังตลอดทั้งทางเลยเล่าจนถึงขั้นที่แบบว่ายืนรอที่หน้าประตูจนเฟิงเหิงหลับก่อนแล้วค่อยกลับมานี่แหละฮะยืนรอที่หน้าประตูแล้วรู้ได้ไงว่านางหลับก็ได้ยินลมหายใจของนางเปลี่ยนไปน่ะมันสงบขึ้นแล้วก็ช้าลงเดี๋ยวนะอยู่ด้านนอกแต่ได้ยินลมหายใจคนที่อยู่ด้านในเนี่ยนะพี่อึ้งนี่ท่านเก่งขนาดไหนกันแน่เนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะสหายเอาเอียงวันนี้ท่านดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็บนเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่ว่าตานหมิ่นนี่ใครหรอที่สหายเอาเอียงว้าวุ่นใจเพราะนางถูกจับตัวไปสินะท่านเคยบอกเขาว่าถ้าว้าวุ่นใจเรื่องสตรีก็ให้ไปเคลียร์กับสตรีนางนั้นให้รู้เรื่องแล้วทำไมท่านถึงไม่ทำเหมือนที่เคยบอกกับข้าล่ะทำไมถึงตัดสินใจจะไปที่เมืองหลินอันเพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จแล้วกลับไปที่เขาอูฐขาวถ้าทำแบบนั้นเรื่องของนางก็จะค้างคาใจท่านอยู่ตลอดไม่ใช่หรอโอ้ยพี่อึ้งความคิดท่านนี่มันทำให้ข้าอึ้งจริงที่ข้าตัดสินใจแบบนี้นะอ้ายเจอแล้วเจอแล้วในที่สุดก็ตามมาทันสักทีไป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 กันเถอะ เมืองเพิงเจ๋อพวกสกุลไฉที่จับตัวตานหมิ่นมาเพิ่งมาถึงที่นี่ที่เมืองนี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งเกิดน้ำท่วมชาวเมืองเกือบทั้งหมดก็เลยอพยพไปหมดแล้วจะเหลือแค่ทหารกลุ่มเล็กๆที่คอยเฝ้าที่นี่อยู่เท่านั้นแล้วพอรู้ว่าเป็นพวกสกุลไฉก็ไม่ได้คิดจะต่อสู้อะไรด้วยหรอกก็เลยกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อส่วนในร้านขายเสื้อผ้านี่ก็หาไม่ยากเมืองนี้ตานหมิ่นเนี่ยเคยมาก็ย่อมต้องรู้อยู่แล้วว่าร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ที่ไหน เพียงแต่ว่าเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าก็ไม่ได้อพยพไปกับชาวเมืองเมืองนี้ ยังอยู่เฝ้าร้านอยู่ แล้วก็รู้สึกว่านางจะรู้จักกับตาลหมิ่นด้วย แล้วก็อึ้งที่เห็นตาลหมิ่นแต่งชุดแบบนี้ ก็ถามนี่แหละว่าไปไงมาไงแล้วทำไมถึงใส่ชุดนี้ อ๋อ ก็พอดีใส่ชุดนี้ไปจีบผู้ชายคนนึงมาหนาท่านนาอ๋อ ไปล้างหน้าเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน แล้วค่อยออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ข้าฟังทีหลัง ก็ทำตามที่ท่านนาคนนี้แนะนำแหละตาลหมิ่นนะแต่เข้าจริงๆที่ตาลหมิ่นเรียกคนนี้ว่าท่านนาเนี่ยไม่ใช่สนิทกันมาซื้อเสื้อผ้าบ่อยอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าแท้จริงแล้วเป็นน้าแท้ๆของตาลหมิ่น อันดับ2แห่ง8ยอดฝีมือแห่งหอจื่อจิน ฟูลั่วชิง ตาสาวมาทางฝั่งอึ้งเยซือเอาเอ็งฮงแล้วก็เจ้าเวยสื่อชีเนี่ยมาอยู่รออึ้งเยซือมาบอกว่าขบวนพักเหยียนจะพักที่สาขาย่อยที่เมืองเพิงเจ๋อหากอึ้งเยซืออยากพบแม่นางเฟิงแล้วก็แวะไปหานางได้อึ้งเยซือได้ยินแบบนั้นก็เลยชวนเอาเอ็งฮงไปด้วยกันแต่ว่าเอาเอ็งฮงเนี่ยไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับยุทธภพอีกแล้วเขาอยากรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบกลับไปที่เขาอูฐขาวเฮ้ยสุดท้ายก็ตามทันสักทีเอาอย่างนี้นะสหายเอาเอียงถ้างั้นเดี๋ยวท่านรอข้านอกเมืองแป๊บหนึ่งพอข้าไปหานางเสร็จแล้วข้าจะรีบกลับมาพอพูดจบก็กะจะควบม้าจากไปแต่ว่าผู้โสชัยเนี่ยไม่ให้ทำแบบนั้นแต่ถึงแม้ผู้โสชัยจะลงมือแต่อึ้งเยซือเนี่ยก็ไม่คิดจะสู้แล้วประสบโอกาสก็รีบใช้วิชาตัวเบาจากไปก็รีบตามไปแหละผู้โสชัยอะเอาเอียงหงที่มองดูอยู่เนี่ยก็อึ้งไปนะสิอึ้งว่าแท้จริงแล้วอึ้งเยซือคนนี้เนี่ยเป็นใครกันแน่ส่วนตานหมิ่นเนี่ยก็เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชุดล้างนงล้างหน้าเสร็จแล้วนาฟู่เนี่ยก็ถามว่าผู้ชายที่ชอบคนนั้นเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงตานหมิ่นเนี่ยก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพอฟังจบนาฟู่เนี่ยก็ถามว่าไอ้เรื่องที่ตานหมิ่นชอบเอาเอียงหงเนี่ยก็เรื่องนึงแต่ว่าเอาเอียงหงล่ะเขาได้ชอบตานหมิ่นหรือเปล่า ตาสาวมาทางฝั่งเอาเอียงหงกับเจ้าเว่ยทั้งคู่อาจจะเดินทางอ้อมเมืองไปรออึ้งเยซืออีกฝั่งเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็ถูกลอบเล่นงานเข้าแล้วพวกยอดฝีมือหอจีจินก็ไม่คิดจะฟังเหตุผลอะไรอีกต่อไปแล้วการต่อสู้1ต่อ1หรือว่า2ต่อ1สำหรับเอาเอียงหงก็พอจะรับมือได้แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าเว่ยเพราะแค่1คนก็ลำบากแล้วพอเจอ2คนเข้าไปก็เสียท่าจนต้องเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเอาเอียงหงเสียงร้องดังก้องไปทั่วสายเลือดชาวซีตันเดือดพล่านและความโกรธนั้นมันก็ไม่เคยปราณีต่อศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าพอสังหารไป1คนและจัดการอีก3คนให้ล่วงไปแล้วเอาเอียงหงก็รีบเข้ามาดูเจ้าเว่ยเจ้าเว่ยบอกความจริงกับคุณชายของเขาอีกครั้งว่าอันดับ1ใน8ยอดฝีมือของหอจือจินเขาไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารเป็นคนที่ชื่อว่าผู้หยวนต่างหากที่เป็นคนลงมือสังหารตอนที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่โดยยอดยุทธคนนั้นก็ได้ขอโทษเราด้วยขอโทษที่เขาลงมือฆ่าพี่เลี้ยวเว่ยเพราะความเข้าใจผิดพูดจบเจ้าเว่ยก็สิ้นใจจากไปคนที่ชื่อว่าผู้หยวนเองก็รีบใช้โอกาสนั้นหนีไปเช่นกันเอาไอ้งงกุมมือของเจ้าเว่ยแล้วบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะต้องล้างแค้นให้จงได้พูดจบก็ดึงอาวุธลับที่ปิดชีพเจ้าเว่ยออกมาจากร่างแล้วก็ซัดมันคืนกลับไปหาเจ้าของร่างของเจ้าของอาวุธลับล่วงหล่นไม่มีเวลาให้สหายยอดยศเสียใจนางตั้งท่าขึ้นมาเตรียมต่อสู้พระคุมที่ใช้ติดตัวมาตลอดถูกใช้คุมร่างให้กับสหายจากนั้นเอาเอ็งฮงก็ลุกและพุ่งไปหาคนที่สังหารสหายของเขา เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ